ท่ามกลางผู้คนมีสายตาสายตาหนึ่งทอดมองผ่านทางกรงรั้วเหล็กขาวอันแสนสะอาด ดวงตาไร้ชีวิต ไร้จิตวิญญาณ ไร้การใช้ชีวิต ก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูดังขึ้น โดยผู้ที่อยู่ข้างในไม่มีการตอบรับอะไร และผู้เคาะก็เปิดเข้ามาอย่างเป็นเรื่องปกติ น้องสรินได้เวลาทานยาแล้วนะคะ เสียงพยาบาลสาววัยกลางคนพูดขึ้น พร้อมยื่นยาจำนวนสิบ สิบห้าเม็ดให้สรินกิน สรินก้มมองดูถ้วยยามากมายหลากหลายสี จนเหมือนสีของลูกอมแสนหวานที่มีทั้งสีไข่ สีเขียว สีฟ้า สีขาว สีแดง และขนาดที่แตกต่างกันไปด้วย สรินไม่กล่าวอันใดเพียงพยักหน้าและกินยานั้นเข้าไปทั้งหมดก่อนกินน้ำตามพยาบาลเห็นอย่างนั้นก็ยิ้มอ่อนก่อนจะหยิบถ้วยยาคืนก่อนกลางคำเดิมๆราวกับเป็นบอทที่ถูกเซตมาอย่างนั้น เก่งมากเลยค่ะ สักวันน้องสรินจะต้องหายแน่นอนเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ สักวันน้องสรินจะต้องหายแน่นอนเลยค่ะ ใช่ไหมครับ เอ๊ะ เออคือ ค่ะใช่ค่ะหายแน่นอน พยาบาลสาวตกใจที่สรินพูดตามตัวเอง ก่อนจะหันมาถามเจ้าตัวทำเอาเจ้าตัวทำตัวไม่ถูกทำได้เพียงตอบให้กำลังใจว่าหายแน่นอน ทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่าโลกนี้มันต้องใช้เวลาอย่างต่ำสองปีถึงจะหายหรืออาจจะมากกว่านั้นแล้วแต่เคส แทบจะหาโอกาสหายขาดได้ยาก สรินยิ้มกับคำตอบ